อ้าวพร้อมหรือยัง เขียนวันที่เขียนไทยไว้กลางหน้ากระดาษเขียนข้อหนึ่งถึงข้อห้า อ้าวแสดงว่านักเรียนห้องออกอากาศเป็นไงคะลูกเตรียมตัวมาพร้อมสำหรับการเรียนนั่นเองนะคะเขียนวันที่ไว้แล้ว เขียนไทยไว้กลางหน้ากระดาษเขียนข้อหนึ่งถึงข้อ ห้านะคะ ครูบอกแล้วว่าถ้าหนูอ่านหนังสือทุกวัน นะคะเรื่องของการเขียนไม่ใช่เรื่องยาก นะคะ ทักษะที่เราต้องฝึกทุกวันนะคะการเขียนการอ่าน การฟังแล้วก็การพูด นะคะและมารยาทต่างๆนะคะเด็กๆต้องมีมารยาทในการฟังในการอ่านในการพูดและในการเขียนนั่นเองนะคะอ้าวพร้อมหรือยัง คำที่หนึ่ง คำนี้เขียนซ้ำแล้วซ้ำอีก แต่อยากให้เด็กๆเขียนได้เพราะหลายคนบางยังเขียนผิดอยู่คำที่หนึ่งคำว่าหัวเราะ ห้องนี้ไม่น่าจะผิดแล้วใช่หรือไม่ ห้ามดูของเก่าสะกดไปด้วยสิคะ หัวเราะ คำที่หนึ่ง ได้หรือยังคะ
ได้แล้วครับ
คำที่สอง มนทริกาเขียนเสร็จหรือยังคะ คำที่สองคำว่าน่ากลัว อ้าวภูผากับน้ำใสก็กลัวอะไรกัน น่ากลัว เสร็จหรือยังคะ ครูต่อคำที่สามเลยได้หรือเปล่า คำที่สามคำว่าพนมมือ พนมมือ ก่อนนอนทุกคืนเด็กๆพนมมือกราบพระหรือเปล่าเอ่ย เสร็จหรือยังคะ คำที่สี่ คำที่สี่คำว่า สงสาร ภูผาและน้ำใสเห็นใบโบกใบบัววิ่งด้วยเป็นไงคะวิ่งหนีฝนก็สงสาร สงสาร คำว่าสาร เป็นคำที่อยู่ในแม่ กลเพราะฉะนั้นใช้ตัวอะไรเป็นตัวสะกด คิดดีๆนะคะ เห็นเพื่อนไม่มีดินสอเราสงสารให้เพื่อนยืมดินสอ สงสารตัวเนี้ยใช้ตัวอะไรเป็นตัวสะกด คำว่าสาร คำที่ห้า คำนี้ตรงข้ามกับคำว่ามืด อะไรล่ะ อ่าคำที่ตรงข้ามกับคำว่ามืดก็คือคำว่า มืดสนิท อะไรคะ อะไรคะ มืดครึ้มตรงข้ามกันไหมถ้าครูบอกว่าถ้าครูบอกว่า กรลักษณ์ผิวขาวเพราะฉะนั้นคำที่ตรงข้ามกับคำว่าขาวคือ ดำเพราะฉะนั้นมืดตรงข้ามกับคำว่าอะไร มืดตรงข้ามกับคำว่า สว่างค่ะคำที่ห้าคำว่าสว่าง คำที่ห้าคำว่าสว่าง เสร็จหรือยัง ถ้าเสร็จแล้วเว้นหนึ่งบรรทัดขีดเส้นใต้ ครูจะได้ทราบว่าอ๋อหนูเขียนเสร็จแล้วจริงๆไม้บรรทัดมีหรือเปล่าคะ อ่าต้องใช้ไม้บรรทัดไม่ใช่นิ้วชี้ของเรา เอามา เออเอามาตีเส้นหรือเอามาเอาสมุดของเรามาต่อกันแล้วมาขีดเส้นใต้แบบนี้ไม่เอา นะคะ คุณพ่อคุณแม่ให้สตังค์มาซื้อไม้บรรทัดหนูเอาไม้บรรทัดมาเล่นทำอะไรกันเอ่ย อ่ามาเป็นดาบเป็นอาวุธตีกันจนหักและเวลาจะใช้ไม่มี นะคะเพราะฉะนั้นใช้ของให้ถูกประเภท อ่าถ้าเสร็จแล้วทวนคำหนึ่งเที่ยวค่ะคำที่หนึ่งคำว่า คำที่สองค่ะ คำที่สามค่ะ คำที่สี่ค่ะ และคำที่ห้า เอาละวันนี้ห้องสอง จะมีคนเก่งกี่คน หรือจะมีคนเก่งทั้งห้อง อ่าเราจะมาดูซิว่าคนเก่งของห้องสองมีใครกันบ้างคำที่หนึ่งคำว่าหัวเราะเขียนอย่างนี้ค่ะหนึ่งสองสาม เอ๊ะทำไมตัวหนังสือคุณครูแอบอยู่ตรงไหน แอบตรงไหนคะมาแล้วค่ะ หัวเราะคำที่สองคำว่า น่ากลัวเขียนอย่างนี้ค่ะ อ่า คำที่สามคำว่าพนมมือเขียนอย่างนี้ค่ะ คำที่สี่คำว่าสงสารเขียนอย่างนี้ค่ะ อ่าสารคุณครูบอกแล้วว่าให้หนูดูให้ดีใช้ตัวอะไรเป็นตัวสะกดนะคะเป็นตัวสะกดในแม่กล คำสุดท้ายคำว่า สว่างเขียนอย่างนี้ค่ะ ไหนคนเก่งของห้องสองชูมือหน่อยห้าข้อใครถูกหมดเลย อ้าวใครถูกสี่ข้อใครถูกสามใครถูกสองใครถูกหนึ่ง ไหนใครไม่ถูกเลย มีด้วยเหรอคะ แล้วเมื่อวาน เมื่อวานถูกกี่ข้อ เมื่อวานถูกห้าข้อแต่พอวันนี้มาอยู่ในห้องออกอากาศผิดหมดเลย อ้าวถ้าคนที่ผิดนะคะลูกแก้คำผิดค่ะ ดูที่สไลด์หน้าเดิมของคุณครูแล้วแก้คำผิดของตัวเองให้เรียบร้อย ให้เวลาหนึ่งนาทีนะคะ
แล้วตบมือ แตะแตะแตะ แล้วตบมือชูแขนทั้งสองไว้แล้วก็หมุนไปให้รอบตัวตบตบตัก แล้วยักเอวตบตบตัก แล้วยักเอวเกาะแขนทั้งสองไว้แล้วใส่หัวเราไม่ขึ้นลงสลัดแขนแล้วตบมือสลัด
อ่าใครที่เสร็จแล้วอยากจะเคลื่อนไหวก็ได้ค่ะ
แขนทั้งสองไว้ แล้วก็หมุนไปให้รอบตัว พักหมกหัวแล้วยักเอวพักหมกหัวแล้วยักเอวเกาะแขนทั้งสองไแล้วใส่ตัวเราให้ก้มลง แล้วตบมือ แล้วตบมือชูแขนทั้งสองไว้แล้วก็หมุนไปให้รอบตัวตบตบตัก แล้วยักเอวตบตบตัก แล้วยักเอวเกาะแขนทั้งสองไว้แล้วใส่ตัวเราให้ก้มลงสับหลักแขนแล้วตบมือสับหลักแขนแล้วตบมือชูแขนทั้งสองไว้แล้วก็หมุนไปให้รอบตัว หัวแล้วยักเอว หัวแล้วยักเอวเกาะแขนทั้งสองไว้แล้วใส่ตัวเราให้ก้มลง
หมดเวลาค่ะ นั่งตัวตรงตรงนั่งตัวตรงตรง ตรงยังคะ อ้าวปรบมือห้าครั้ง ปรบมือห้าครั้ง ปรบให้ดังกว่านี้ หัวเราะห้าที หัวเราะเป็นสระโอ หัวเราะเป็นสระอา พร้อมจะเรียนหรือยัง อ่าถ้าพร้อมแล้วนะคะวันนี้ครูบอกแล้วเป็นเรื่องของการอ่านจับใจ